อะ ใครกัน ปล่อยฉันนะ ห้ามขยับเด็ดขาด ไม่งั้นระวังจะสอบไม่ผ่านเอานะ เฮ้ อย่ากลัวไปเลย เดินเร็วๆดิ อะ ขอโทษนะ ถ้าฉันคิดอย่างรอบคอบแล้วก็ ฉันรู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ เธอจงไปตามหาคนอื่นๆแถวๆนี้สิ ฮ่า ทราบแล้วค่ะมาสเตอร์ ผู้หญิงวัยนี้มันช่างดีจริงๆ เอ๊ะ มัดนายกจริง ลั่วเฉิง หวังว่าเจ้าจะยังไม่ลืมภารกิจนะ เจ้าสามารถเล่นได้ตามใจ แต่ห้ามทำอะไรรุนแรงเด็ดขาด มัดนายกจริง ชี่ฝาน มั่นใจได้ ผมไม่ลืมหรอก ผลไม้อายุยืนนั่น ผมจะเอามันกลับไปให้ได้ ระวังตัวเอาไว้ด้วย มีสัตว์ประหลาดเฝ้าผลไม้อายุยืนนั่นอยู่ จงใช้พวกนักศึกษาเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์ซะ ถ้าเอาพวกนักศึกษาเป็นอาหาร เจ้าก็ไปเอาเรื่องผลไม้อายุยืนได้ง่ายแล้ว ได้เลย ผมจะเริ่มมันในคืนนี้ ผลไม้อายุยืน สามารถเพิ่มอายุขัยได้ 3 ปี อะไรกัน นี่อาจารย์กำลังทำอะไร ฉันทำหน้าที่ของฉันได้ดีแล้วนะ ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลย ช่วยด้วย ใครก็ได้ ได้โปรด ช่วยฉันด้วย มีนักศึกษาถึง 40 คนบนภูเขาแห่งนี้ ถูกกระจัดกระจายกันไปทั่ว แกสามารถกินพวกมันได้เท่าที่แกต้องการเลย ฉันได้มันมาง่ายเกินไปหรือเปล่านะ แต่ก็น่าเสียดายผู้หญิงที่อยู่บนภูเขาแห่งนี้จริงๆ มัดนายกจริงคงวิตกเกินไป ฉันล่ะอยากจะเล่นกับสาวงามมากกว่านี้จริงๆ มาตรวจดูแล้ว ทหารพวกนี้ไม่ใช่ทหารจริงๆซะหน่อย วิชาทหารนี่มันมีปัญหาจริงๆ พี่หลินชิว เหลืออีกคน เธอชื่อจิงชิว เธอไม่อยู่ที่นี่ หืม ฉันว่าเรามารวมตัวกันแบบนี้ก็ดีนะ ปลอดภัยกว่าเยอะ ทั้งยังมาพูดคุยเล่าเรื่องราวสู่กันฟังได้ เอาเรื่องผีเป็นยังไงล่ะ ไม่ ฉันไม่อยากฟังเรื่องสยองขวัญ เอ๊ะ เยี่ยมมาก ชิ มาสเตอร์ กลับมาแล้วเหรอ สถานการณ์บนภูเขาเป็นยังไง ฉันเพิ่งสำรวจภูเขาแห่งนี้เสร็จ ดูเหมือนจะมีสัตว์ประหลาดทรงพลังอยู่บนภูเขาแห่งนี้ด้วย แล้วความแข็งแกร่งของสัตว์ประหลาดตัวนั้นอยู่ในระดับไหน มันเป็นสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆเอง ที่เพิ่งเข้าสู่เขตแดนแห่งเต๋า ถ้าฉันคนนี้ยังอยู่ในจุดสูงสุดของพลังของฉันแล้วก็ ฉันสามารถเป่ามันได้เพียงลมหายใจเดียวเท่านั้นแหละ สัตว์ประหลาดอยู่ในดินแดนแห่งเต่างั้นเหรอ หรือว่ามันเกิดจากฝีมือของลั่วเฉิง เขาจะทำอะไรกันแน่นะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรกัน ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าจะเป็นแผ่นดินไหว ฮ่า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 คาดไม่ถึงว่ายังมีมนุษย์จำนวนมากมาที่นี่ ข้านี้ช่างโชคดีจริงๆ พี่หลินชิว มันเกิดอะไรขึ้นหรอคะ พี่อยู่นี่แล้ว ไม่ต้องกังวล อะไรวะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า พระเจ้าช่างดีกับข้าซะเสียจริง ให้มนุษย์กับข้าหลายๆคนพร้อมกันเช่นนี้ ข้าสามารถเก็บไว้กินได้หลายปีเลย นี่เจ้าเป็นใคร ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าแกจะเป็นอะไร แต่แกจงไปเดี๋ยวนี้ ฉันจะคิดไว้ว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น มิฉะนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน เฮ้อ ก็แค่มนุษย์เด็กคนหนึ่ง เจ้าจะทำอะไรข้าได้ ข้าน่าจะคิดเกี่ยวกับเรื่องที่ข้าจะ ไว้ชีวิตเจ้าให้กับความเกรี้ยวของข้ายังซะดีกว่าอีก แต่ยังไงพวกเจ้าทุกคนจะต้องตกเป็นอาหารของข้าอยู่วันยังค่ำ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหม ดูเหมือนมันจะหนีไปแล้ว เราจะตามมันไปหรือเปล่า เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ถึงจะอยากจะฆ่า แต่ก็รู้สึกไม่มีค่าพอให้ข้าอยู่ดี ปล่อยมันไปเถอะ เราต้องล้างพิษให้กับทุกคนก่อน นี่ฉันเป็นอะไรไป พี่หลินชิว เรื่องเมื่อกี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า พวกนักศึกษาคงจะกระจัดกระจายกันอยู่แล้วสินะ เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นคงจะใช้เวลานานหน่อยกว่าจะกินหมด เราลองย้อนกลับไปดูหน่อยดีกว่า เอ๊ะ น่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น อาจารย์ อาจารย์คะ ในที่สุดอาจารย์ก็มาสักที เป็นไปได้ยังไง เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นไม่กินงั้นเหรอ แล้วพวกนี้รวมตัวกันได้ยังไง อาจารย์ อธิบายเรื่องทั้งหมดมาเดี๋ยวนี้ เจ้าเด็กคนนี้ คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร อธิบายมาว่าพวกผู้หญิงหายตัวไปไหน คุณคงจะรู้อะไรมาสินะ <laughs> แกไม่ใช่อาจารย์ผู้สอนจริงๆใช่ไหม ไม่เลวเลยนี่หว่า ไม่แปลกใจเลยถึงได้รู้เยอะขนาดนี้ แต่ฐานการบ่มเพาะพลังยิปปินของฉัน ไม่ใช่ให้ไอเด็กเมื่อวานซืนเพิ่งเกิดมารู้เรื่องนี้แล้วหนีไปได้ สรุปคือยิปปินสินะ ยิปปินน่าจะเป็นพลังออร่าดำๆ งั้นมาเจอกันหน่อยไหม ระดับแดนแห่งดาว เจออะไรดีๆเข้าแล้วสิ เอ๊ะ น้อยไอเด็กนี่ส่งผลไม้นั่นคืนมาเดี๋ยวนี้แกรู้ไหมว่าแกกำลังมีเรื่องกับมัดนายกจริง มัดนายกจริงเหรอ งั้นเขาก็เป็นคนส่งแกมาที่นี่สินะ อุ๊บ คืนผลไม้นั่นมาเดี๋ยวนี้ นั่นไม่ใช่ของที่เด็กๆจะสัมผัสได้ แม้ว่าแกจะเข้าสู่แดนเต่าได้ แต่แกก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้กับพันธมิตรเต่าได้หรอก ถึงว่าทำไมแกถึงไม่ฉลาด ถึงแม้ว่าผลไม้นี่มันจะมีประโยชน์อยู่บ้าง แต่มันยังไม่ถึงกับเป็นสมบัติ เมื่อตอนที่ฉันยังอยู่บนเกาะ ฉันกินของแบบนี้ทุกวันจนเบื่อเลยล่ะ ไอเด็กเวรนี่เอาอีกแล้ว อุ๊บ ช็อก นักศึกษาตายอนาถในป่าละเมาะ ทางมหาวิทยาลัยได้ทำการขอโทษ และเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบการฝึกทหารถูกปลด แต่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ทั้งหมดมีเพียงหลินชิวเท่านั้นที่รู้ความจริง หลินชิวและคนอื่นๆได้ถอนรายวิชาการฝึกเป็นทหารและเริ่มใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยตามเดิม วันต่อมา เร็วเข้า เสี่ยวตง พี่หลินเร็วเกินไปแล้ว นี่กำลังแกล้งหนูใช่ไหมเนี่ย เหนื่อยจริงเลย อ่ะ นี่ เอ๊ะ มันคืออะไรหรอคะ ไม่ต้องกังวล มันดีสำหรับเธอแน่นอน อร่อย วันนี้พี่มีธุระที่ต้องไปทำ เธออยู่ที่มอไปก่อนนะ ค่ะ แกคือหลินชิวใช่ไหม ตามฉันไปหามัดนายกจริงเดี๋ยวนี้ มาเร็วกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย ฉันกำลังรออยู่เลย หืม แกรู้หรือไม่ว่ามัดนายกจริงกำลังเล็งแกอยู่ รู้ ถึงเขาจะไม่มาหาฉัน ฉันก็จะไปหาเขาเองอยู่ดี งั้นก็พาฉันไปเลยไหม เอ๊ะ น้อย แกกล้าเอาผลไม้อายุยืนของข้าไปได้ยังไง แกไม่ตายดีแน่